จงจำไว้ว่า สิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิต คืออะไร บางท่านก็อาจจะตอบว่าเงินทอง หรือบางท่านก็อาจจะคิดว่าชื่อเสียงเกียรติยศ หรือบางท่านก็อาจจะตอบว่าก็ความสุขไงเล่า แต่สิ่งเดียวที่ไม่สามารถที่จะหามาทดแทนได้ หากว่าคุณใช้วันเวลาหมดไป สิ่งนั้นก็คือเวลา คนที่ได้เปรียบก็คือคนที่ตระหนักรู้ว่าเวลาเป็นทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไป ดังนั้นจงใช้เวลาให้อย่างคุ้มค่าที่สุด คนกลุ่มนี้แหละจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตได้ ส่วนคนที่ไม่รู้คุณค่าของเวลา เที่ยวปล่อยให้เวลาผ่านไปอย่างไร้ค่า เสียเวลาไปกับสิ่งที่ไร้สาระ ไม่มีจุดหมายที่ชัดเจน คนกลุ่มนี้ยากที่จะประสบความสำเร็จ หากคุณไม่มีเวลาคิดหาว่าชีวิตที่คุณใฝ่ฝันเป็นยังไง นั่นก็แสดงว่ามันไม่สำคัญกับคุณมากพอ ทุกคนมีเวลาเท่ากัน แต่ประสบความสำเร็จไม่เท่ากัน สังเกตไหมคะว่าคนที่จะประสบความสำเร็จเขารู้ดีว่าตัวเขาต้องการอะไร และเขาจะใช้เวลาไปกับอะไรในแต่ละวัน ถึงแม้ว่าจะยุ่งแค่ไหนเขาก็จะหาเวลาทำในสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเสมอ คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่มีเลยสักคนที่จะใช้เวลาไปกับสิ่งที่ไม่ตอบโจทย์กับอนาคตของตนเอง คนที่บริหารงานเก่ง บริหารคนอื่นๆรอบตัวได้ดี หรือแม้แต่บริหารชีวิตให้เป็นไปตามแผนที่วางไว้ จึงเป็นคนที่รู้จักบริหารเวลาได้ดีเช่นกัน ส่วนคนที่ชอบทำอะไรเรื่อยเปื่อยเพื่อฆ่าเวลา จึงมักเป็นคนที่มองเวลาที่มีอยู่ในมือว่าเอ้ย มันเป็นของเหลือเฟือ เวลาจะหาเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่เคยคิดที่จะหวงแหน และใช้มันให้เกิดประโยชน์ต่อชีวิตของตนเอง นั่นเท่ากับคุณกำลังฆ่าตัวเองอย่างเลือดเย็น ดังนั้นเวลาเป็นสิ่งมีค่า จงใช้เวลาทุกวินาทีอย่างมีคุณค่า ครูมิย่าขอเป็นกำลังใจให้นะคะ และจะมาแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับทุกๆคนค่ะ ครูมิย่าออนไลน์เอ็กซ์เพิร์ท สวัสดีค่ะ